สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มาเจอกันค่ะอีกแล้วนะคะกับช่องที่นี่มีนัดค่ะ วันนี้นัดจะมาทำอะไรนิดนึงนัดจะมาแต่งหน้าไปคุยไปประมาณ 10-15 นาทีก็เสร็จแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาดูว่านัดจะแต่งตัวยังไงบ้างเวลาไปทำงานนะคะ ยังไงนัดทำไปคุยไปนะคะ จิบกาแฟก่อนค่ะ ต้องมีคาเฟอีนในร่างกายก่อนค่ะ คืนนี้ยุ่งเลยนะคะ ก็ลองดูค่ะอันดับแรกนัดก็จะลง หลังจากบำรุงพื้นแล้วเดี๋ยวขอดีกว่า นี่ นะคะ นัดก็จะลงกันแดดเพิ่มอีกรอบหนึ่งหลังจากที่ตอนเช้ามอยเจอไรซ์ไปแล้วก็ อีกนิดนึงค่ะเพิ่มกันแดดหน่อยเพราะว่า กลางคืนแดดก็จะแรงถึงไม่ใช่แดดแต่เป็น ดูจากไฟต่างๆอะไรค่ะก็ลง กันแดดเพิ่มอีกรอบหนึ่ง เพราะเมื่อเช้าลงไปแล้วมันอาจจะ จางไปแล้วนะคะก็ลงกันแดดนะคะนี่กันแดด ไปเสร็จนะคะก็หลังจากนั้นก็ ต่อไปก็จะเป็น primer ค่ะน่าใช้ของ ง่ายๆค่ะไม่ใช่ของแพงอะไรแค่แบบ ให้มัน เติมพร้อมกันก่อน จะไม่ลงรองพื้นนะคะเพราะว่า แป้งที่ใช้มันก็จะมีรองพื้นในตัวก็จะไม่แบบพยายามไม่แต่งหนาเพราะว่า แต่งไปหน้ามันคันนะคะทำงานแล้วมันก็คันเวลาร้อนๆแล้ว ถึงจะหนาวก็จริงในเวลานะในร้านก็จะมีฮีเตอร์ใช่ไหมคะก็จะเครื่องทำความร้อนอุ่นเงี้ยแขกมาเยอะเต็มร้านนี้ไม่ไหวค่ะ เขาจะมองกล้องบ้างไม่มองกล้องนะเขาก็จะ อย่างนี้เพราะว่า กระจกข้างหน้านะคะ กันแดด ไม่ใช่สิ นะคะเสร็จแล้วก็ ทิ้งไว้แป๊บนึงระหว่างที่รอก็ ลิปมันค่ะ มันนิดหนึ่งเอาไว้ให้แบบ บำรุงชุ่มชื้นนิดหนึ่งนะคะ จะแต่งแบบ เบสิกง่ายๆเลยค่ะพี่น้องวันนี้ไม่มีอะไรพิเศษ ตามสไตล์นัดเลยกาแฟก็ โอเค วันนี้นัดก็จะใช้แค่ คอนซีลเลอร์ ยี่ห้อเซนเตอร์ยี่ห้อเดียวกันนะคะ Maybelline Fit Me ปกปิด รอยฝ้า ที่มาจากตามวัยนิดหนึ่งนะคะ ใส่นิดนึง แตะหน่อยนิดไม่ใส่เยอะค่ะ เอาแค่แบบ ปกปิด รอยนิดนึงก็จะตัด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 หน่อย ตอนนี้จ้าฝ้ากระจางลงเยอะค่ะ เมื่อก่อนเป็นเยอะแล้วพอมาใช้ ครีมของ Nivea 360 รู้สึกว่ามันก็ถูกกับเราดีอะไรเงี้ยใช้แล้วมันก็จะจางๆนิดนึง ค่ะแล้วก็ฝั่งนี้นิดนึง จะมีแค่รอยจ้าๆฝ้าหน่อยค่ะ อย่างอื่นนัดไม่ค่อย worry ค่ะก็แบบ ฝ้าเนาะ เราก็ไม่ชอบผู้หญิง แต่ว่า ถ้าไปเมืองไทยก็อยากจะไปเลเซอร์ออกแล้วแต่ที่เนี่ยเพราะเราเป็นคนผิวคล้ำด้วยเขาเลยแบบ ไม่อยากเลเซอร์ให้เขากลัวแบบ ผลออกมาแล้วมันไม่โอเคอะเขาอะที่อังกฤษมันก็ดีนะคะเขาไม่ใช่ว่า สักแต่ว่าอยู่จะไปทำอะไรเขาก็ไม่ทำให้นะคะ ถ้าคิดว่าทำแล้วออกผลออกมามันจะไม่โอเค เขาก็จะไม่ทำให้ โอเค ช่วยนะคะ เช็ดมือนิดหนึ่งนะคะ ระหว่างรอกันแดดก็จะรอแป้ง แล้วก็เช็ด นี่คือของที่นัทใช้ประจำเลยนะคะ แป้งนัทจะใช้แป้งของโชค่ะ ของเนยโชติกานัทว่า มันโอเคนะ มีผสมรองพื้นให้ ด้วย ใช้รู้สึกหน้ามันก็ผ่องดี เดี๋ยวขอมองกระจกสักนิดหน่อยนะคะ เพราะว่า ก็จะโปะไปตรงไอ้ที่ คอนซีลเลอร์ ที่เราปิดฝ้าไว้หน่อยหนึ่งแค่นั้นนิดเดียวค่ะ แล้วก็ ปะปลายหน่อยๆอะค่ะ ไม่ได้เน้นอะไรมากมาย ปลายนิดนึงนะคะปลาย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  เพราะเดี๋ยวนะจะใช้แปรง ปัดรองพื้น เนี่ยค่ะเพื่อนๆนัดอ่ะจะมีปัญหาตรงนี้เห็นไหมคะว่าพอใส่แว่นนานๆไปอ่ะมันบีบคือ มันบีบมาแล้วมันทำให้เป็นแผลช้ำตรงนี้แบบอร่อยมากเลยไปร้านแว่นเขา adjust ให้แล้วใส่ soft pad ให้แล้วมันก็ยังเป็นอยู่นัดว่าจะ ใส่ต้องเปลี่ยนแว่นแล้วค่ะเพราะว่ามันไม่ค่อยโอเคเดี๋ยวจะเป็นหนักนี่จะเป็นแผลแล้วจะลบไม่ออกนะคะ โอเค แล้วก็จะใช้แปรงนะคะ แตะนิดนึงปัดหน่อยแล้วก็ ปั๊บปั๊บ นิดนึงไม่ให้แบบ อาจจะไม่แต่งหน้าหนานะคะแต่งปกปิดนิดหน่อยแค่นั้น เพราะยังไงอยู่ในร้านอาหารนะมันก็ไฟมันก็จะออกสลัวๆมืดๆมันก็ไม่ได้อะไรมากมาย แต่งหนาไปก็ไม่ชอบอยู่ดีนิดนึงนะคะ ค่ะแล้วก็ แป้งเนี้ยมันดีอย่างคือมันทำรู้สึกหน้ามันทำ glow ดีค่ะเพื่อนเพื่อนถ้าใครอยู่เมืองไทยรับรองนิยมซื้อนะแนะนำนะไม่รู้นะส่วนตัวนะชอบอ่ะ โอเคแค่นี้ไม่ต้องอะไรมากมันก็จะออกมาเป็นแบบนี้ค่ะ คือยังไงเราก็ปกปิดความชั่วร้ายของเราไม่ได้ เพราะฉะนั้นก็ ต่อสู้กับมันไปนะคะ นี่ อันนี้ brush on ค่ะ ของ NARS นะคะ สี Orgasm แก้มนิดนึง หน่อยแล้วกันเพราะเราเป็นคนผิวเข้มทาอะไรก็ต้องแบบย้ำๆนิดนึง โอเค แบบนี้นะคะ ตรงนี้อีกหน่อยแล้วกัน โอเค สองขั้นตอนนะคะ ทาตานิดนึงแล้วกันนะคะ วันนี้เรา ทาตาก็ของ NYX ธรรมดาสีแบบโทน basic basic ทาตากันนิดเดียวค่ะ ไม่เยอะ จะมีแค่ ใช้สี ให้มันแบบดูไม่จืดไปแค่นั้นเลยค่ะแต่ไม่ได้อะไรมากมาย คนไม่ค่อยชอบแต่งหน้าพักหลังเมื่อก่อนเป็นคนชอบแต่งหน้านะคะ แต่พักหลังเนี่ยมันไม่ค่อยอยากแต่งอะแต่งไปมันก็ นะ เราก็จะแต่งแค่นี้แล้วกัน โอเคจะแต่งให้มันแบบ เห็นไหมมันแบบ อุ๊บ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  <laughs> แล้วก็ จะตัด มุม ขอบนิดนึงนะคะ ขออนุญาตนะคะ ว่ากระจกครั้งนี้มองไม่ถนัด <laughs> นิดเดียวค่ะ ปัดมุมให้มันแบบ แล้วก็แต่งไม่ค่อยเป็นหรอกค่ะ แต่งไปตามภาษางูปลาปลาของเราไป แต่งให้ดูมันไม่น่าเกลียดเวลาทำงานศุกร์เสาร์กลางคืนนะ เดี๋ยวลูกค้ามาตกใจ ป๊าดอะไรนี่มาเจออะไร เขาก็ต้องเจอของสวยงาม ถึงมันจะไม่ดีมากแต่มันก็โอเคเห็นไหมคะ มันก็จะมีปัดมุมหน่อยนึงแค่นี้แหละค่ะ คริสไม่ต้องไม่ทำอะไรนะไม่แต่งเยอะ จริงๆ คิ้วก็ไม่ต้องทำเพราะว่า เรามีมาแล้ว แต่ก็จะใช้ มาสคาร่ามีสองสามกล่องไปไหนหมดเนี่ย พอดีเพิ่งจัด เกะแต่งตัวก็เลยแบบ นี่ใช้มาสคาร่าอย่างเงี้ย ไม่รู้เห็น <laughs> ปัดคิ้วหน่อยให้มันไปดูแบบ ขาวๆเกินไปที่เรา ก็จะแค่ปัดขึ้นหน่อย จริงๆเลย แล้วก็ ขนตาก็จะไม่ปัดค่ะ เพราะว่า <laughs> ใส่แว่นก็มองไม่เห็นอยู่ดีค่ะ ไม่มีประโยชน์ no point นะคะก็จะปัดแค่นี้ ก็ปัดชุบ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 แค่นี้พอ มันก็จะดูแบบมีความมีอะไรที่เราไม่มีใช่ไหมคะก็เสร็จแล้วค่ะ ไม่ต้องห่วงเร็วมาก ไฮไลท์ของ MAC นิดนึง ก็จะใช้มือนี่แหละค่ะ ตัดตรงไปตรง โหนกตรงนี้ค่ะ ให้มันแบบ หนึ่งตรงจมูกหน่อยนึง เก็บละ บอกเลยว่าเร็วมากค่ะบอกเลยค่ะว่าเร็วมาก โอเค แล้วก็จะ ทา ลิปสติก นิดนึงนะคะ ขอปากนิดนึง ขอปากหน่อย โอเค แล้วก็นะก็จะใช้ ลิปสติกที่ตอนนี้ชอบมากจะเป็นของ Maybelline นะคะเป็นแฟนพันธุ์แท้ Maybelline เลยราคาจับต้องได้แบบเราใช้บ่อยอะค่ะจะมาใช้ของแพงไม่ไหวอะแต่งหน้าเกือบทุกวันเนาะอันนี้ก็จะเป็น ติดทนนานนะคะแต่ว่าเราก็เขย่าแป๊บนึงอีกรอบ เขย่าหน่อยแล้วก็ ทา นี่ก็เราก็จะให้เขาเซ็ตตัวแป๊บนึงนะคะ ทิ้งไว้ประมาณสัก10 นาทีอะไรเงี้ยทิ้งไปไม่ต้องทำอะไร ใกล้แล้วเห็นไหมใกล้แล้วใกล้มันรูปมันรักเธอ ผมก็ นะคะเก็บอุปกรณ์แต่งหน้าให้เรียบร้อยนะเธอทำอย่ามาทำเลอะ นะคะเสร็จแล้วใกล้เสร็จแล้ว บอกแล้วสไตล์ระดาแป๊บเดียว ตรงหู ตรงหู อีกครั้งหนึ่งเป็นไง ก็บีบผมหน่อยละกัน เอาละ ก็ เสร็จแล้ว บอกเลยไงว่าเร็วมากไม่ต้องอะไรเยอะพิธีทำเยอะวันนี้เป็นยูนิฟอร์มนะคะ sponsored by สิงห์นะคะ ค่ะนี่แหละ จบละเห็นไหม คือใช้เวลาแต่ง10 นาทีเนาะ ก็เพื่อนๆแต่งหน้ายังไงกันบ้างเอ่ยก็แนะนำกันดูนะว่าเอ้ยแต่ง in trend แต่เป็นคนไม่ค่อยแต่งหน้าเก่งเท่าไหร่เพราะว่า มันไม่ได้แต่ง มันหมดไฟในการแต่งหน้าแล้วหรือเปล่าก็ไม่รู้ เดี๋ยวต้องแบบพยายาม speed ตัวเองนะคะ ต่อไปค่ะ ไม่น่ารีบกินเลยเนี่ยลิปสติกหลุดออกมาเลยนะคะ มันยังไม่เสียตัว ไม่เป็นไร จะเติมอีก จะได้หมดเร็วๆ จะได้ซื้อแท่งใหม่ เป็นเหตุผลดีๆในการจะซื้อแท่งใหม่นะจ๊ะ โอเค วันนี้ก็จะค่อนข้างยุ่งเลยค่ะวันเนี้ย ที่ว่า เพิ่งมาจองแบบ last minute กันเลย โทรมาจองตุ้ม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 มาก็เอาเรื่องอยู่ค่ะ คืนนี้ก็ลุยค่ะ ต้องจัดกาแฟ1ช็อต ค่ะเพื่อนๆยังไงก็ขอให้ทุกคนมีความสุขในวันหยุดนะคะ พรุ่งนี้กับวันอาทิตย์ก็เป็นวันพักผ่อนของหลายๆคน ส่วนนัดก็จะต้องทำงานต่อไป ทาเคซิสู้ต่อไปนะจ๊ะเธอ นะคะ โอเคค่ะ แล้วเดี๋ยวยังไงนะจะขอตัวลงไปข้างล่างละ เตรียมตัวไป นี่แหละค่ะ การแต่งหน้าการธรรมดาของรัฐวันธรรมดา แต่งทำงาน เมื่อก่อนอาจจะแต่งมากกว่านี้ เดี๋ยวนี้แบบเหมือนหมดไฟแล้วค่ะ ก็แค่ปกปิดคอนซีลเลอร์นิดนึง ปะหน้าหน่อย แล้วยอมรับว่าแป้งยี่ห้อนี้ดีมากเลยของโชว์แนะนำนะคะ มันรู้สึกว่าหน้ามันจะออกแบบเป็นมุกแบบผ่องออกมาใช้ได้เลยแบบ ของเราตัวเองก็ยังชอบเลยนะเนี่ย โอเคค่ะ เดี๋ยวคุยกันอีกทีนะคะเพื่อนๆค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย